สวัสดีครับ เดินดงลงครัวของเราวันนี้นะครับ ก็จะพาทำหมูแดงโอ่งมังกรนะครับ หมูแดงโอ่งมังกร สูตรเด็ดนะครับ เราก็เลือกหมูแดงนะครับ เป็นหมูสันนอกนะครับ หมูสันนอก ใส่ซอสนะครับมะเขือเทศนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่พริก ใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ หรือท่านจะปรุงตามใจชอบได้เลยนะครับ พอตัวนี้นะครับเราใส่สีผสมอาหารสีแดงเข้าไปนะครับ เพิ่มความแดงแจ่มสดใสนะครับ หมักไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมาอบในโอ่งมังกรของเรานะครับ นี่เลยตุ่มข้างในนะครับ เราหล่อน้ำไว้นะครับ เราหล่อน้ำไว้ แล้วก็เอาเตาถ่านนะครับ ติดเตาถ่าน แล้วเราก็ห้อยเลยครับ ห้อยไว้แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ห้อยไว้แบบนี้นะครับมาติดตามชมกันครับว่า หมูแดงโอ่งมังกรเราจะอร่อยแค่ไหนครับ สักครู่ ใส่เข้าไปในโอ่งเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาครับ